โอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านวันนี้เราจะมารีวิว Product เสริมสวยอีกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่สิ่งประทินผิว แต่เป็นสิ่งประทินผมนั่นเอง ก็คือ Tangle Teezer เป็นหวีจากประเทศอังกฤษนั่นเอง เป็นรุ่น Compact สวยงามมากเพื่อนๆ มันคือสิ่งที่ดีต่อใจ ก็คือไม่ต้องหวีหรอกแค่นั่งมองก็คือสวยมากแล้ว ดูความไล่สีแพรวๆสิเพื่อนๆ อันไหนสวยกว่ากัน เราชอบอันนี้มากกว่า แต่ว่าเราซื้ออันนี้มาอันแรกเพราะว่าสีนี้มันหมดตอนแรก แต่คือหลังจากได้อันนี้มาแล้วแค่สองวันสีนี้ก็มา เราก็เลยต้องจัดสองสีสำหรับเรื่องประสิทธิภาพก็คือได้รับการแนะนำมาว่าหวีสองหวียี่ห้อนี้ Tangle Teezer มีความเขาเรียกอะไร ดีต่อไฟฟ้าสถิตมากกว่าหวีธรรมดา แล้วก็ด้วยซี่ของฟันมันเนี่ยทำให้ผมเนี่ยไม่พันกันแล้วก็ไม่ดึงผมทำให้ผมหลุดร่วงน้อยลงจากการหวี เพราะว่าซี่มันมีความ gentle แล้วก็มีความเขาเรียกอะไร ยาวสั้นได้รับการดีไซน์มา แล้วก็แบบอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆก็บอกว่าเออหวีแล้วไม่พันเลย ก็คือจัดลองดู สมมุติว่าผมยุ่งๆใช่ไหม เราหวีลงไป มันเรียบขึ้นไหม ก็คือหวีนี้ก็เรียบ หวีธรรมดาก็เรียบเว้ย ประเด็นคือมันสวย มันคือความไล่สีเห็นไหม แล้วก็แบบความมีฝาปิด เป็นแบบ compact พกพาเดินทางได้สะดวก หวีได้ทั้งผมเปียกและผมแห้ง อย่างอันนี้ อ่ะ เป็นคนผมฟูไง แล้วก็แบบไม่ค่อยหวีผมเท่าไหร่ แต่ก็คือซื้อเพราะสวย เอาหวีแล้วดีขึ้นมาล่ะ หวีแล้วก็เออ ก็เรียบ หวีธรรมดาก็เรียบไหม ก็เรียบแหละ ก็อย่าเยอะเนาะ อ่ะ แต่ว่าสวยเพื่อนๆ ใครที่อยากได้หวีสวยๆ ก็ไปตามตามกันได้นะจ๊ะ วันนี้ โอ้ มีความสุขแหละ มีความสุขและมีหวีสวยแล้วก็พกพาไปไหนได้ง่ายๆ อะไรอย่างนี้ แต่บางคนก็บอกว่า เฮ้ย มันพกไม่ได้พกง่ายเลยนะ มันมีหวีมันมีความ อ่ะ เห็นไหม มีผมร่วงลงมาหนึ่งเส้น แต่ว่าไม่มีผมติดหวีเลยสักเส้นเดียว รอดไหมเพื่อนๆ เอาเป็นว่ามันเป็นหวีที่ผมไม่ติดหวีเว้ย แต่ผมร่วงหรือเปล่านี่คือไปนับกันเอาเอง แต่จริงๆ ถ้าหวีอย่างเงี้ย ผมไม่ต้องติดหวีมาหลายเส้นแล้วนะ คิดดู ก็เขาเรียกอะไร แล้วแต่ความสบายใจ <laughs> มันก็ไม่ได้วิเศษขนาดนั้น แต่ว่ามันสวยเหมือนนางฟ้า อาจจะไม่ได้พกง่ายขนาดนั้น เพราะว่าดูความหนาของมัน เหมือนกับพกเมาส์ไปอันหนึ่งเทียบกับหวีอันบางๆ ที่แบบพกง่ายเหมือนกระดาษหนึ่งอันก็ต่างกันอยู่ อืมสำหรับราคาก็มีหลายราคาซื้อมาประมาณห้าร้อยกว่าบาท บางร้านออฟฟิศตอนลดราคาก็ห้าร้อยกว่าบาท ตอน official ไม่ลดราคาก็หกร้อยกว่าบาท เนาะ ใครสนใจหวีสวยๆก็ไปตามกันมาได้นะจ๊ะ วันนี้ไปละบาย